แม่พามาดูความน่ารักของคู่นี้นะคะ ทองก้อนกับทองแท่งค่ะ ทองก้อนแต่งตัวให้พี่เหรอลูก ฮะ พอดีแม่เห็นเขาแต่งตัวให้กันตั้งนานแล้วค่ะ แม่ก็เลย ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูถึงความน่ารักของเขา เพราะว่าแม่ก็จะไม่ค่อยเห็นเด็กๆสามกุมารแต่งตัวให้สี่กุมารเท่าไหร่ ทองก้อนรักพี่มากอะลูก ทองก้อนรักพี่ทองแท่ง รักกันลูกนะ หนูเป็นมาเป็นลูกแม่ พวกหนูต้องรักกันนะลูกนะ ทองก้อนปกติเขาจะเป็นแมวที่ดุเหมือนกันนะคะ อย่างเวลาที่เขากินหรือหวงของอะไรเนี่ย ใครอยากเข้าใกล้ เขาจะขู่คำรามรุนแรงเลยค่ะ ถ้าเขาขู่นี่ใครๆก็อยากเข้าใกล้เขา แม่ก็จะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์ของเขาตรงนี้เท่าไหร่ นานๆทีแม่จะได้เห็นโมเมนต์ของหนูแบบนี้นะลูกนะ ทำอะไร ทำอะไร กำไลทองทำอะไรลูก ฮะ ขู่ลูกน้อยทำไม พอดีแม่เอากำไลทองเข้าไว้ในกรงค่ะ เพราะว่าถ้าแม่เอาอาหารให้เขาเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในกรงอ่ะ เขาจะไม่ค่อยได้กินอาหาร เพราะว่าส่วนมากลูกๆก็จะแย่งกินหมด แต่วันนี้ทำไมหงุดหงิด หงุดหงิดกับลูกอ่ะลูก หืม หงุดหงิดกับลูกน้อยล่ะ ฮะ ทำไมหนูหงุดหงิดกับลูกน้อยอ่ะ พอดีทองมาดอยู่กับแม่ค่ะ ทองมาดอยู่กับแม่ อยากอยู่คนเดียวอ่ะลูก อยากอยู่ในกรงคนเดียวเหรอ หืม เช้านี้ออกไปสวนหย่อมไม่ได้นะลูกนะ ฝนตกลูก เช้านี้บ้านแม่กิ่งฝนตกนะคะ ที่บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย ฝนตกแม่กิ่งก็เลยไม่เอาเด็กๆออกสวนหย่อมค่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายกันก็เลยให้อยู่ในบ้านกัน อารมณ์เสียเหรอลูก หืม ไม่ได้ออกสวนหย่อมอารมณ์เสียเหรอ ฮะ เดี๋ยวเอาไว้สายๆค่อยออกนะลูกนะ ให้ฝนหยุดตก เดี๋ยวแม่ไปล้างพื้นก่อน เดี๋ยวแม่ไปล้างสวนหย่อมให้สะอาดสะอ้านก่อนแล้วค่อยออกไปนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ตะมุตะมิน้อยพอดีเพิ่งเด็กๆเพิ่งกินอาหารเสร็จ กินอาหารเสร็จก็เริ่มเริ่มจะง่วงกันแล้วค่ะ เริ่มจะง่วงเป็น ลายๆไปละ รุ่นใหญ่ของเรา รุ่นใหญ่ของเราก็ ง่วงเหมือนกันค่ะ หนังท้องอิ่มหนังตาหย่อนยานน่ะลูก หาทองเอก ทองเอกหนังท้องอิ่มหนังตาหย่อนยานน่ะลูก อ๋อ ทองเอกเวลาเวลาแม่อยู่ห้องนอน เวลาเขาไปเขาอ้อนแม่ เขาก็จะแบบมุดมุดแม่อย่างเดียวค่ะ แล้วก็เอาหัวเอาตัวมาถูไถถูไถแม่ ถูหน้าแม่ถูหัวแม่ เวลาแม่นอนอยู่ เขาจะอ้อนมากมายเลยค่ะ หนุ่มน้อยคนนี้ <coughs> ดูถุงทองแต่งตัวให้น้อง อืม ใครกระโดดอะลูก หืม อยู่ในบ้านกันครบค่ะ อยู่ในบ้านกันครบ สาวน้อยทองกวาว ทองกวาวเขาจะเงียบๆ เขาจะไม่ค่อยเล่นอะไรมากมายค่ะ เขาจะเงียบๆเรียบร้อย ตอนนี้ถุงทองมีความสุขค่ะ เพราะว่าเขามีเพื่อนเล่นกับน้องๆ เพราะว่าเคยมีก่อนช่วงหน้านู้นที่แม่กิ่งเคยบอกว่า เขาจะ โดนไล่ตลอด พอตอนหลังมาพอเขาเริ่มเข้ามาเล่นกับน้องๆได้ เขาก็เริ่มมีความสุขค่ะ มีเพื่อนเล่นเป็นน้องๆละ เพราะว่ารุ่นใหญ่เล่นกันไม่ได้ละ ดูสุดหล่อประจำบ้านแต่งตัวนะคะ สุดหล่อประจำบ้านของเรา หล่อแล้วลูก หืม กินอิ่มแล้วก็ต้องแต่งตัวค่ะ อืม ทำไมทองสุกทำไมลูก หืม ทองสุกมาอ้อนอะไรแม่ ดูน้องสิน่ะ ทองสุกอ้อนแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของแม่กิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนเสื้อผ้าของแม่กิ่งที่ขายด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นเงินทำห้องให้เด็กๆค่ะ ห้องที่สวนหย่อมของเด็กๆของเราก็ยัง ยังทุนยังไม่พอนะคะ สนับสนุนอาหารเด็กๆได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ